โอเคครับทุกคนก็สวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับผมต่อมาอย่า วันนี้อีเวนต์ใหม่มาแล้ววันที่ 10 มีนาคม 2567 นะครับทุกคนมาเนี่ยครับอยากดูคลิปเต็มก็ไปดูคลิปอัปเดตนะที่ผมบอกอ่ะแต่วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละคร นะครับทุกคนจะมารีวิวตัวละครนะครับผมชื่อว่า ไอ้เขียวถือขวานหรือเปล่าไม่ใช่ น่าจะถือคาถานะครับผมไปมันอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกพี่หน่อยละกันนะครับผม ไอ้เขียวถือคาถา มา100ใบ cover นะใครที่อยากรู้นะครับว่าใบ cover นะหาจากยังไงนะหาจากไหนนะก็ไปดูคลิปแล้วกันนะครับพี่สอนไว้หมดละนะครับผมสำหรับมือใหม่นะ ไปกันต่อครับผมมา buy unique เลย นะครับผมมาและผมและผมบะผมและผมและผมและผม buy unique เรียบร้อยแล้ว มาอยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะ
20 minutes later.
อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะนี่นะครับเป็นสีเหลืองนะครับทุกคนเดี๋ยวมันบอกสีหรือเปล่า ไม่ได้อ๋อนี่ไง legend ขอโทษฮะเป็น legend นะทุกคนมา ขออนุญาตเอาตัวละครออกก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะไปรีวิวตัวละคร อยู่ไหนนะ อ่ะเอานี้ออกละกันนะครับผม ไป เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไป นะครับผมมาที่โหมด นี่นะครับผม Toilet City นะครับผมไปเริ่มกันเลยก่อนอื่นเลยนะครับทุกคนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมหาเทพแบงค์แบงค์ด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับมานะผมขออนุญาตเลือกโหมด Easy นะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะโหดขนาดไหน จะตึงขนาดไหนนะครับผม นะดูจากท่าทางแล้วน่าจะตึงนะครับเพราะว่าใช้เงิน777 บาทนะครับทุกคน ระหว่างนี้เราก็ฟาร์มนี้ไปก่อน ขออนุญาตฟาร์มแบบนี้ไปก่อนนะครับผมฟาร์มเงินไปก่อน นะครับผม เห็นเขาบอกว่าตัวนี้ไม่ติดสถานะนะทุกคนนะ นะครับผมไม่ติดสถานะนะเดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มเงินก่อน เดี๋ยวผมบอกว่ามันเป็นยังไง นะครับ ขออนุญาตลงนะครับผม777ว้าว ว้าวว้าวว้าวโอ้ no นะครับผมว้าวคุณดูเท่มาก นะครับเท่จริงๆต้องขอบอกเลยคุณดู อ่ะมาดูนะครับมาดู damage นะอัพตังก่อนมาดู damage นะคุณดูนี่นะ damage 600วงกว้าง30นะครับผม cooldown 0.5 โห โคตรตึงเอ้ยเดี๋ยวมี damage 3%ด้วยคืออะไรอ่ะอยู่ใกล้หรอ อย่าบอกนะว่าถ้าอยู่ใกล้จะเพิ่ม damage อีก เอาว่าคนดูเอาว่านะครับผม ดูแค่นี้ก็ยังโหดอ่ะนะครับผมและอัพต่อไปก็ 1,777 นะครับผม นี่นะครับมาดูหน้าตามันดีกว่าหน้าตาเป็นไง โอ้โหเป็นไง ชุดสูทนะครับเหมือนนักมายากลก็คือนักมายากลนั่นแหละ นะครับก็คือนักมายากลนั่นแหละนะครับขออนุญาตอัพตังก่อน นะ อ่ะนะครับคือนักมายากลนั่นแหละครับผม มีคาถาพิเศษนะครับดูโอ้โหแต่งตัวคือสวยอะผมชอบอะสีเขียวมะนาวอะแล้วดูตัวผมดีก็สวยเหมือนกันนะครับ ดูนะครับดูคาถานะทุกคน เป็นสีลุ้งนะผมบอกคนดูเลยว่าเป็นสีลุ้งหรือเปล่าถ้าผมดูไม่ผิดอะ เนี่ยเห็นปะมันจะเป็นสีลุ้งนะครับผมฉีดสวยมากอ่ะ ดูดิแล้ววงอย่างกว้างอ่ะ คุณดูแบบไม่ได้อวยนะแต่แบบมันแบบเวอร์อ่ะ700คือเวอร์มากอ่ะคนดูอ่ะเรามาดูกันว่า นะครับผมตึงหรือเปล่า อ่ะอัพ โอ้โห เลเวล2 damage 1,600วงกว้างเพิ่ม5 cooldown 0.4 โอ้โหเมื่อกี้ก็ยังตึงอยู่ นะผมเห็นผมชอบอะแค่เห็นสีก็สวยก็ชอบแล้วอะ แค่เห็นสีสวยคือชอบเลยอะคนดูเอาตรงๆนะขออนุญาตอัพก่อนนะครับผม แค่เห็นก็ชอบแล้ว นะครับขออนุญาตเอาคิวบิดออกนะครับผมมันอย่าน้อยใจนะ <laughs> ก็ผมชอบตัวนี้แล้วพ่อหนุ่มมายากล นะครับผมนะไม่รู้เขาตั้งชื่ออะไรกันแต่ผมตั้งชื่อให้แล้วนะครับ ไอ้เขียวหนุ่มมายากล เป็นไงมาดูโคตรจะตึงไหม มาขออนุญาตอัพก่อน ไปครับก็ดูไปกันต่อ โหดจัดโอ้โหคุณดูโหดจัด มา วงกว้างขนาดนี้ ตี 0.4 ไม่ทันให้มันรู้ไปดิเอ้า ไม่ทันให้มันรู้ไปผมจะได้รู้เหมือนกันว่า ขนาดนี้ยังไม่ทันอีกเหรอ โอ้โห ขออนุญาตอัพได้ไหมอยากอัพอะอยากอัพเวล3ดูอะ ได้ไหมได้ไหม อัพตั้งก่อนได้ไหมอะ ดูยังคนดูยังชิลอยู่นะขออนุญาตอัพเลยดีกว่าไม่ไหวแล้วอัพตั้งก่อนดีกว่า อัพตั้งก่อนอัพตั้งก่อน <laughs> นะครับผมยังไหวอยู่เนี่ยคนดูมันชิลนะเนี่ยอัพได้แล้วนะครับผมอัพ damage นะครับผมโอ้โหเลเวล3นะครับคนดูเลเวล3 damage 2,000 วงกว้างเพิ่มมา5 0.25 โอ้โหตีโคตรเร็วเลยโอ้โหแล้วแบบมันสวยอ่ะผมว่าเอฟเฟกต์มันสวยมากๆเลยนะครับ ผมรู้สึกชอบไงไม่รู้นะครับผมรู้สึกชอบหลงไหลในตัวนี้นะครับผมไอ้เขียว หนุ่มมายากลไม่รู้ว่าหนุ่มหรือสาวเนี่ยน่าจะหนุ่มแหละครับดูจากท่าทางน่าจะเหมือนผู้ชาย นะครับผมอ่ะไปกันต่อ เดี๋ยวผมจะอัพสุดให้ดูคนดูว่ามันจะสุดแค่ไหน นะวันนี้พอละประมาณนี้ พอนี้ประมาณนี้พอไหมคนดู ผมจะหาตังค์อัพก่อน ไม่รู้ว่ามีกี่เลเวลด้วย ไปครับ สีลุ้งอ่ะคนดูอุ้ยไม่พอตังค์ไม่พอ อ่ะอัพไปก่อน มา โอ้มันใช้เงินเยอะอยู่นะผมว่ามันไม่เหมาะสำหรับการเล่น ด่าน easy นะครับหรือว่า ด่าน30 wave อ่ะ20-30 wave medium อ่ะเล่นคนเล่น hard หรือไม่ก็Nightmare เลยนะครับผมมาดู wave 19กันคนดูอัพเลเวล4ครับอ๋อตันที่เลเวล4นะคนดูตันที่เลเวล4นะครับ damage 4,000 วงกว้าง55โอ้โห ทั้งเกือบทั้ง map นะครับ cooldown 0.2 โกง โกงจัดจัด อ่ะขออนุญาตลงเขาบอกว่ามัน แล้วมัน buff ให้กันได้ด้วยไง โอ้โหอ๋อลงตัวนี้แล้วนี่จะคูณ 10% แล้วผมลงอีกตัว อ๋อก็คืออีกตัวนึงจะ buff 10% โอ้โหโคตรจะตึงอ่ะ อ่ะผมขออนุญาตลงอีกตัว โอ้โห จะตึงอะไรขนาดนั้นน่ะ จะตึงอะไรขนาดนั้นน่ะโอ้โห โอ้โห โอ้โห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 ดูดิ ชอบอ่ะคนดูรู้สึกว่าชอบอ่ะ เออ ดูดิโห ผมชอบเลยหลงไหลในตัวไอ้หนุ่มมายากลเลยนะ เออนะคนดูดูนะครับผม โอ้โห สวยจริงๆนะโอ้โหสวยมาก นะครับผมประมาณนี้นะทุกคนนะรีบไปจับจะจองกันนะคนดูนะ100ใบ cover เองนะครับ100ใบ cover โคตรจะง่าย ง่ายมากๆนะครับ ไปหาจองเอาเองเด้อคนดูนะไปซื้อเอาแล้วก็มาเล่นกันนะครับมาเล่นกันเลยเพราะว่ามันจะมีแสงระยิบระยับกันเต็มเซิร์ฟเลยจะสดใสขึ้นมาทันทีเลยนะครับจะไม่น่ากลัวจะไม่มีปืนโป้งป้างโป้งป้างมันจะเป็นอะไรที่สดใสมากๆนะครับผมอ่ะเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับกับการ รีวิวตัวละครไอ้หนุ่ม นักมายากลไม่รู้ผมพูดกี่รอบไม่รู้ชื่อไม่เคยซ้ำกันเลยนะครับ <laughs> เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ ผมช่องมหาเทพแบงค์แบงค์ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับมหาเทพแบงค์แบงค์อีกครั้งหนึ่งด้วย ใครที่ไม่กดอย่าลืมกดด้วย รีวิวคลิปต่อไปจะเป็นตัวอะไรรอติดตามนะครับสำหรับวันนี้มหาเทพแบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม